เพราะระดับแอดบายแอดบาย
ฟาร์มไก่
ด่าน้องเหรอ
เออ
What the อู้หู
อาจจะไม่แหลกนิดนึงฮะอาจจะแหลกมากมาย
อยากจะบอกว่าแลก มากมาย
แต่
Stop now.
มีสองตัวว่ะฟาร์ม
โอ้
โอ้โหมั่ว โอ้อ้าว โอ้โห
Heavy Slash
แข็ง แข็ง
นี่นะ Heavy Slash อื้อหือ Heavy Wave คอนสามเบลด นี่นะ Heavy Slash อ้าว ซับจื Heavy นักนี่นะ Heavy Slash นี่นะสลัวหมูอุ๊ย Blue Lion Shield
ของไอ้นี่
เก็บไว้ขายดีฝ่า
แทนที่พี่จะได้นะ ฟาร์มได้เฉย
เดี๋ยวได้กระต่ายใช่ป่ะ
มันไม่ใช่กระต่าย
แต่พี่ดิวได้ Blue Lion Muffle
ไม่ใช่กระต่ายมันเป็นหมาป่าปลอมตัวเป็นกระต่าย
Silver อ่ะ ยีได้ตั้งเยอะ
อ้าวได้บูไลออนมัฟเฟอร์แทน
คืออะไรอ่ะ ไอ้ลูกตุ้มอะเหรอ
ปอกแขน ปอกแขน
ฮะ
ปอกแขน
เหรอ
ก็บอกอยู่ว่าปอกแขนเอา
โอ้ ของคลีน
โอ้โห
ไลออนชิล อยากได้ของ
บา
ได้เท่าน้องกันแหละพี่ดิว
แน่
<laughs> ขายได้เยอะนะอันนั้นอ่ะ
ไปงั้นอ่ะ กลับเมือง
โหชิวๆ
กลับเมืองกลับเมือง
ไปพี่ดิวกลับสิ
กลับเมืองกลับเมือง ครับมีอะไรครับ อยู่ไหน แล้วมาขอร้องให้ช่วย
อู้เยเวลจะอัพแล้ว
คุยกับคนนี้หาตั้งนานคุยกับใคร พรของเทพธิดา จะอยู่กับท่านตลอด ไม่ว่า
โอน
น้ำตาจะไหลใครเล่นมุกนี้วะเนี่ย เปล่าไม่มีอะไรลมพัดเย็นดี
หัวอกเดียวกัน
ก็กิน ชีโก คุณน่ะอยู่ชาแนลไหนครับ
Full HD
อ้าว สรุปไปชาแนลไหนกันเนี่ย
พี่ดิวคลังเต็ม นพพลมาแนวห้า ใช้เวลาในการหานอนเหมือนกันเนาะ อะไร
เมื่อกี้เรื่องอะไรในสวนอ่ะ คุยกับอาเจนต้าที่สลิปเปิลเทมเพิล คุณอยู่ไหน กระโดดกระโดดเพื่อเป็นสัญญาณว่าเป็นพวกเดียวกัน เย้
น้องโตหนักกว่าพี่ดิวกระโดดไม่พร้อมพี่ดิวหนึ่งสองสาม
โอ้โหย โดดโดดเองอะโดดไป เฮ้ยปลาแม่งเฟี้ยวเว้ย ฆ่ามัน
อะไร ฆ่ามัน
ปาล์มนี่ไงเลือดสี่เหลือ4,952อะ
อะไรอ่ะ
เวล10
เอ๊ะทำไมใช้ดาบเวล10แล้ว พี่ดิวอะไรมันเพิ่มเลือดได้อะ item อะไรที่มันเพิ่มเลือดได้ดิว
ฮะ
item อะไรที่มันเพิ่มเลือดได้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ครั้งที่สองแล้วนะครับ ครั้งแรกเล่น Archer ครับนี่ครั้งที่สองคือเล่นเป็น
ปาล์ม แต่ที่รู้ตอนนี้อยากได้กางเกงมากเลย
ฮะ
กางเกงมันแหกไปแล้ว
กล้อง
กูวนตีนกูเหรอ
เย้ เจอกันสำหรับภารกิจนี้ EP นี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ปาล์มไปหากางเกงใส่เร็ว
ไปละ
เดี๋ยวมา